สวัสดีครับมาเห็นแล้วนะครับ
กินอะไรครับวันนี้
กินสเต็กเหมือนเดิมครับวันนี้
ครับกับไข่อะไรนะน่ากินจังเลยไข่ อร่อย
เยี่ยมมากครับ อร่อยมากเลยครับ
แซ่บไหมครับ
อร่อยครับแซ่บด้วย
ครับ แซ่บอีหลีไหม
ใช่
ครับ อย่าลืมเอาข้าวด้วยนะครับ สุดยอดครับ ไข่มีอะไรนะครับ
ไม่เคยอิ่มแล้วนะครับ
ไข่มีอะไรนะในไข่มีประโยชน์ไหมครับ
ไม่หรอกครับ
มีอะไรนะครับในไข่ มีโปรตีน
มีโปรตีนกับเนื้อ
ครับเนื้อก็มีโปรตีนใช่ไหมครับ
น่าจะมีข้าวกว่า
ครับ
นี่เอาไข่
อ๋อ ดูสิ
มันชอบกินคำใหญ่อ่ะไข่อ่ะ
ครับ อืมน่ากินจังเลยครับ ขอชิมด้วยหน่อยได้ไหมครับ
อร่อยมากเลยครับ
เอาแม่ขอชิมด้วยได้ไหมครับ
แม่เหรอไม่ได้ครับ
ป้าป๋าล่ะ
ว่า
กินให้อิ่มนะครับ <laughs> อืมแล้วซอสสีขาวเรียกว่าซอสอะไรครับนะ
ไม่ยองเนส
มายองเนสน่ากินจังเลย ฝีมือป้าป๋าอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ครับ เอาน้ำบอกด้วยนะครับถ้าเอาน้ำ
ครับ
ดูคำต่อไปนี้จะน่ากินหรือเปล่า อืม
นี่ครับนี่เลยบอกครับต้องเริ่ม มันถึงมันผิดพลาดไปนิดนึงครับ
อะไรผิดพลาดครับ
ไม่ถึงนี้
เมื่อคืนผิดพลาดไปนิดนึงเหรอครับ ผิดพลาดตรงไหนครับ
นะครับ ผิดพลาดจากของสเต็ก
เหรอครับ
ไม่ใช่ไข่
เหรอครับเมื่อคืนป้าป๋าใส่ผักชีแล้วก็เลยทำให้ผิดพลาดเหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วตอนเช้าล่ะครับอาหารเช้าเป็นไงบ้างครับวันนี้
อร่อย
อร่อยมากไหมครับ
เดี๋ยวครับ จะมังหัวเขาไม่ต้องขยับ
ครับ ข้าวสวยเอามาจากไหนครับข้าวสวย เอามาจากไหนนะข้าวสวย อิ่มแล้วเหรอครับกินน้ำแล้วครับ
กินน้ำไม่เฉย
<laughs> นึกว่าอิ่ม โหนึกว่าพี่อเม้งอิ่มแล้วนะเนี่ยยังไม่อิ่มอีกนะครับ หืม ข้าวเมื่อกี้กระจิ๊ดเดียวเอง
กินยังทำใหญ่ไม่ได้
เหรอ มิ้งทำไมไม่กินผักล่ะครับ
ยังไม่หมอแม่
หนอยังไม่หมดนะแม่ เด็กก็กินผักได้นะ ผักก็อร่อยเหมือนกันมีประโยชน์ เด็กคนไหนไม่กินผักก็จะมีหุ่นเหมือนพี่อามิงนะครับ เขาเรียกว่าหุ่นอะไร หุ่นดีไหมหรือว่าหุ่นอ้วน
ผมว่าอย่างเดียวนะ
ใครครับ ใครอ้วน
เพื่อนหมิง
อามิงอ้วนไหมครับ
ภูลีครับ
พูด <laughs> แล้วอามิงอ้วนไหมครับ
เพื่อนหมิงเองชื่อว่าภูลี
แม่ถามว่า
เฮ้ยไม่ใช่ยังพูดเปล่าดิ
แม่ถามว่าแล้วอามิงอ้วนไหมครับ
ไม่
ไม่อะไร
ไม่ครับเกี่ยวครับมันก็อ้วน
ครับกินข้าวกินข้าวตั้งใจกินข้าวครับ นั่งดีๆ
เขามีเอาไว้แบบไฟมือนะครับ อร่อยมาก เคยใส่ข้าวหวานไปด้วยนะตอนนั้น
อะไรนะครับ
ใส่ข้าวหวานไปด้วย ก็แบบ มันยงนิ้วเราดิ
มายองเนส เอาซอสไหมครับ เอาซอสกินกับไข่ข้นไหม
ไม่เอาครับ มันไม่อร่อยมึงส้มมาอย่างนี้ไม่ได้ครับ
เนาะครับ
อยู่แล้ว
สวัสดีครับดีๆ
สวัสดีครับ